เวลาเกือบๆ 5 โมงเย็น วันอังคาร ที่ 3 ครับ บุญรอด มากินตะไคร่น้ำครับ ก่อนหน้านี้หลับอยู่นะครับ หลับอยู่ ง่วงไหมหรือยังไงครับ จะนอนหรือเปล่า เอ้า อย่าบอกว่าจะนอนนะครับ กินตะไคร่น้ำไปก่อน เกือบ 5 โมงเย็นครับ แต่ว่าแดดก็เหมือนจะร้อน ร้อนนิดนึงครับ หรือว่าจะหลับ เมื่อคืนนะครับ คืนวันจันทร์นะครับ เมื่อคืนนี้ ฝนตกหนักนะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะชุ่มน้ำนะครับ คือใกล้ๆบ้านนี่คือเป็นคลองระบายน้ำนี่ระบายแทบไม่ทันเลยนะครับ ฝนตกหนักมาก ไม่ค่อยขยับครับ บุญรอดเพิ่งตื่นขึ้นมา นอนต่อเลยไหม ก็ไม่อยู่นิ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าหัวซุกเข้าไปแล้วจะนอนเลยไหม ขยับตัวน้อยมากครับ อาจจะอิ่มแล้วนะครับ หรือยังไง อิ่มไหม หรือว่าไปต่อไม่ได้ ยังไงดี หรือจะนอน ถ้านอนก็จะให้นอนยาวๆนะครับ ให้พักผ่อนไปเลย เหมือนจะนิ่งนะครับ โอ้ บุญรอดน่าจะอิ่มแล้วครับ น่าจะ อยากนอนต่อนะครับ งั้นนะครับ นี่ขาเขาจะออกด้านหลัง เหมือนอยากพักผ่อน เดี๋ยวจะให้เขาพักอยู่นี่นะครับ ถ้าหิวก็ค่อยกินแล้วกันครับ วันนี้เจอกันแค่นี้ครับ เดี๋ยวค่อยมาเจอกับบุญรอดใหม่ อย่าลืมกดไลค์นะครับ